สวัสดีครับ มาพบกับ Ox Computer Support อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมจะพามาแนะนำนะฮะให้รู้จักกับเจ้าตัว Printer All in One อีกสักรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็น Printer นะครับ Multi Function นะครับเป็น HP Laserjet Pro MFP M สี่ สอง แปด FDN นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับมีฟังก์ชัน Print Copy Scan แล้วก็ Fax นะครับ คุณสมบัติเบื้องต้นนะครับ รุ่นนี้รองรับการปริ้นสองหน้านะครับ แล้วก็ถ่ายเอกสาร สอง หน้านะฮะสแกน สอง หน้านะครับความละเอียดนะฮะในการพิมพ์ขาวดำอยู่ที่ พันสองร้อยคูณพันสองร้อย DPI นะครับแผ่นแรก หกจุดสาม วินะครับสแกนนะครับ ADF ห้าสิบ แผ่นนะฮะต่อนาทีนะครับรุ่นนี้นะครับเป็น U เป็นแบบ USB นะครับ แล้วก็เป็น LAN นะฮะนะสำหรับรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้โทนเนอร์นะครับเป็น HP ซี เอฟ สอง เจ็ด หก เอ นะครับ นี่คือคุณสมบัติเบื้องต้นนะครับผมมาแนะนำทำความรู้จักกับเจ้าตัวสักนิดหนึ่งนะครับโอเคนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นนะฮะปรินเตอร์จอเป็นจอสีแล้วนะครับ เป็นจอสี touch screen เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะครับอ่ะมาดูถาดด้านบนนะครับ ถาดด้านบนนะครับเป็นแบบ ADF นะครับ ADF แล้วก็มีแฟลชด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็น ADF สแกน สอง หน้านะครับ อัตโนมัตินะครับ นี่คือสแกนบนแล้วก็สแกนล่างอยู่ด้านล่างนะฮะนะก็สองหน้าในเวลาเดียวกันได้เลยนะครับ การออกแบบในโซนในทรงนี้นะครับ ถือว่าขนาดบางมากนะครับนะขนาดบางนะฮะโอเค มาดูวัสดุสิ้นเปลืองนะครับ เป็นโทนเนอร์นะครับ เป็นเบอร์ HP เจ็ดสิบหก เอ นะครับ มีหมึกมี drum นะครับอยู่ในที่เดียวนะครับ อยู่ในที่เดียวกันนะครับ เพราะนั้นเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนตลับหมึกก็ถือว่าเปลี่ยน drum นะฮะไปวัสดุสิ้นเปลืองนะฮะก็มีแค่ชิ้นเดียวนะครับตัวถาดด้านล่างนะครับนะตัวถาดด้านล่างก็จะเป็นลักษณะเป็นลักษณะแบบคล้ายๆกับรุ่นพี่นั่นแหละนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ปรับขนาดถาดได้นะครับ ตามความต้องการนะครับในที่นี้ เอ สี่ นะครับ ดูจะขีดตรงนี้นะครับมาใส่กระดาษนะเดี๋ยวมาดูงานปริ้นกันสักนิดหนึ่งนะครับจอเป็นจอทัชนะครับเลื่อน Report นะครับ ไวมากนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ นะนี่ลักษณะนี้นะครับค่อนข้างไวคมชัดนะครับ เพราะว่า เป็น พันสองร้อยคูณพันสองร้อย ดี พี ไอ แล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ HP Laserjet Pro MFP เอ็ม สี่ สอง แปด FDN อ่ะเดี๋ยวผมจะมาสแกน นะฮะมาถ่ายให้ท่านดูอีกสักสักนิดนึงนะครับ เพิ่มมานิดหนึ่งโอเคนะครับ มาดู ผลงานกันสักนิดหนึ่งนะครับ สองหน้าไปเลยนะครับ หน้าหลังนะ สไลด์ครั้งเดียวนะครับสำหรับรุ่นนี้ นะแล้วก็ดูเพลกนะครับก็ออกมาหน้าหลังเหมือนกัน โอเคนะครับ ได้ออกมาแล้วนะครับ โอเคนะครับ นะสำหรับเจ้าตัว HP นะครับ Laserjet Pro MFP เอ็ม สี่ สอง แปด FDN นะครับสำหรับตัวนี้ โอเคนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะสำหรับท่านใดที่ กำลังศึกษารุ่นนี้อยู่นะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ฝากกดถูกใจนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับการทำคลิปอย่างนี้ขึ้นอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ